สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆในสังคมกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องเอ่อโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับผม
คือมันมีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆค่ะ ตัวเลข สองแสน ใบต่องวด
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะ อาจจะไปอยู่ในมือของอินฟลูเอนเซอร์บางท่านหรือเปล่า คือตัวเลขขนาดนี้มันก็น่าสงสัยจริง ๆ นะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่
เป็นตัวเลขที่เอ่อดึงดูดความสนใจมากจริงครับ เพราะมันไม่ใช่แค่จำนวนที่มันเยอะมากๆนะ แต่มันยังไปเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ของผู้พิการด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโควต้าบางส่วนเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงมาจากคลิปวิดีโอที่มีการพูดคุยกัน ถกเถียงกันระหว่างบุคคลที่หลายคนรู้จักดี
ค่ะ มีใครบ้างนะคะในคลิป
ก็จะมีคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลทนายเดชากิติวิทยานันท์แล้วก็มีการเอ่อพาดพิงถึงคุณกันจอมพลังด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงข้อมูลจากแหล่งที่เรามีกันดูนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกที่มันเอ่อซับซ้อนเหมือนกันนะ ของระบบโควต้าสลาก
ครับ
ตามที่ปรากฏในคลิปเลย แล้วก็ข้อกล่าวหาต่างๆ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมา ผลประโยชน์ที่อาจจะเกี่ยวข้อง ซึ่งดูดูเหมือนจะเยอะมาก
มูลค่าสูงทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนผลกระทบต่อผู้พิการที่เขาควรจะได้รับสิทธิ์เนยจริง ๆ
ครับผม จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากโพสต์ของคุณณวัฒน์ก่อนเลยนะครับ ที่ตั้งคำถามขึ้นมาแบบลอยๆ ก่อน
อ๋อ เริ่มจากคุณณวัฒน์
ใช่ครับ เกี่ยวกับโควต้าลอตเตอรี่ สองแสน ใบต่องวดนี่แหละ ว่ามีใครบางคนได้ไปได้อย่างไร คือไม่ได้เจาะจงชื่อนะ แต่ก็เหมือนเป็นการจุดประเด็นให้สังคมเริ่มหันมาสนใจ
อืม แล้วเหมือนกับว่าทางทนายเดชาก็เข้ามาเสริมในประเด็นนี้ด้วยใช่ไหมคะ มีการพูดถึงข่าวลือหรือข้อมูลอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ ทนายเดชาก็พูดถึงกระแสข่าวว่ามีอินฟลูเอนเซอร์อาจจะได้รับโควต้าสูงถึง สองแสน ใบ
โห สองแสนใบ
ซึ่งถ้าคำนวณกันแบบคร่าวๆนะครับ อาจจะทำกำไรได้เดือนละหนึ่งถึงสอง ล้านบาทเลยทีเดียว
เดือนละล้านสองล้าน
คำถามสำคัญที่ทนายเดชาตั้งไว้ก็คือว่า โควต้าจำนวนมากขนาดนี้มันมาจากไหนกันแน่ ในเมื่อเอ่อยังมีผู้พิการอีกเยอะเลยที่ยังเข้าไม่ถึงโควต้าด้วยซ้ำ
อืม จริงค่ะ
ซึ่งในคลิปก็มีการคาดเดากันไปว่า เอ๊ะอาจจะเชื่อมโยงไปถึงคุณกันจอมพลังหรือเปล่า เพราะก็ทราบกันดีว่าท่านเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับสลากมาก่อน
ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ประเด็นสำคัญที่ทนายเดชาเน้นย้ำคือเรื่องความโปร่งใสใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นหลักเลยคือ การดำเนินการอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับรัฐ หรือทรัพยากรของรัฐ โดยเฉพาะเรื่องโควต้าเนี่ย มันควรจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน อันนี้เป็นหลักการสำคัญเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมตัวเลข สองแสน ใบเนี่ย มันถึงดูน่าสงสัย ลองมาดูโครงสร้างพื้นฐานของระบบโควต้า ตามข้อมูลที่เขาพูดถึงในคลิปกันหน่อยดีไหมคะ ว่าปกติแล้วมันควรจะเป็นยังไง
ได้ครับ ตามข้อมูลที่นำเสนอในคลิปนะครับ โควต้าส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะจัดสรรผ่านองค์กรหรือสมาคมต่างๆ ที่เกี่ยวกับผู้พิการ หรือการกุศล
อ๋อ ผ่านสมาคม
ครับ โดยจะมีต้นทุนรับซื้อที่ต่างกันนิดหน่อย คือกลุ่มสมาคมเหล่านี้จะได้ราคาพิเศษหน่อยที่ หกสิบแปดจุดแปดศูนย์ บาทต่อใบ
หกสิบแปดบาทแปดสิบสตางค์
ครับ ขณะที่ผู้ค้ารายย่อยทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้จะได้ราคา เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ บาทต่อใบ
อ๋อ ต่างกันเล็กน้อย
ต่างกันนิดหน่อยครับ
ส่วนราคาขายปลีกที่กำหนดไว้คือ แปดสิบ บาท แต่ก็นะคะ ในทางปฏิบัติเราก็เห็นกันอยู่ว่า ราคามันมักจะสูงกว่านี้ไปเยอะเลย ยกเว้นซื้อผ่านแอปเป๋าตัง อันนั้นยังคุม แปดสิบ บาทได้อยู่
ใช่ครับ อันนั้นยังพอคุมได้ ทีนี้ตามหลักการแล้วเนี่ย สมาคมที่ได้รับโควต้ามาเป็นเล่มๆนะครับ หนึ่งเล่มก็มี หนึ่งร้อย ใบ
ค่ะ เล่มละร้อยใบ
สมมุติว่าได้มาสัก สิบถึงสิบห้า เล่ม หรือประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ใบ หน้าที่ของสมาคมก็คือต้องกระจายสลากพวกนี้ต่อให้กับสมาชิกที่เป็นผู้พิการ
อืม
เพื่อให้เขาเอาไปจำหน่ายสร้างรายได้ ซึ่งอาจจะจัดสรรให้คนละ ห้า เล่มหรือ ห้าร้อย ใบ อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือภาพในอุดมคติเลยนะ
นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ แต่พอมาเจอตัวเลข สองแสน ใบ หรือคิดเป็น สองพัน เล่มเนี่ย โห มันดูห่างไกลจากระบบที่ว่ากระจายให้รายย่อยคนละ ห้า เล่มมาก ๆ เลยนะคะ มันเลยเกิดคำถามว่าตัวเลขมหาศาลขนาดนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
นี่แหละครับคือหัวใจของข้อสงสัยเลยว่า การจะรวบรวมสลากได้ถึง สองพัน เล่มเนี่ย มันมันไม่น่าจะมาจากการทยอยจัดสรรให้ผู้พิการรายย่อย ทีละ ห้า เล่มได้แน่
อืม ค่ะ
ๆ มันก็เลยเกิดเป็นสมมุติฐานหรือข้อกล่าวหาขึ้นมาว่า อาจจะมีกระบวนการกว้านซื้อหรือล็อกโควต้าโดยตรงจากสมาคมหรือองค์กรที่ได้รับโควต้ามาเยอะๆ แทนที่จะกระจายต่อให้สมาชิกตามปกติ
หมายความว่าอาจจะมีคนหรืออาจจะเป็นกลุ่มทุน เข้าไปคุยกับสมาคมโดยตรงเลยเหรอคะ ว่าขอซื้อสลากทั้งหมดที่สมาคมได้โควต้ามาเลย โดยอาจจะให้ราคาสูงกว่าต้นทุน เช่น รับซื้อที่ แปดสิบ บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกอย่าง แปดสิบห้า บาท แบบนี้เหรอคะ
เป็นไปได้ครับ ตามข้อสังเกตในคลิปเลย คือถ้าเป็นแบบนั้นจริง สมาคมก็เหมือนกับได้กำไรส่วนต่างไปเลยทันที โดยไม่ต้องไปจัดการกระจายต่อให้วุ่นวาย
อืม ก็สบายไป
ใช่ครับ เช่นซื้อมา หกสิบแปดจุดแปดศูนย์ บาท ขายต่อ แปดสิบ บาท ก็ได้กำไรใบละ สิบเอ็ด บาทกว่าๆแล้ว หรือถ้าขายได้ถึง แปดสิบห้า บาท กำไรก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก
ค่ะ
ส่วนกลุ่มทุนก็ได้สลากจำนวนมหาศาลไปอยู่ในมือ เพื่อจะเอาไปบริหารจัดการขายต่อในตลาดอีกที ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็คงได้กำไรสูงกว่านั้นอีกทอดหนึ่ง
ซึ่งถ้ากลไกแบบนี้มันมีอยู่จริงเนี่ย ผลกระทบโดยตรงเลยก็คือ ผู้พิการรายย่อยที่เขาควรจะเป็นคนได้ประโยชน์จริง ๆ กลับกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้รับสลากตามสิทธิ์ของตัวเองไปเลย
ถูกต้องเลยครับ และประเด็นนี้มันไม่ใช่แค่การเดาสุ่มๆนะครับ ในคลิปเขามีการนำเสนอข้อมูลจากคุณสมชายปอนเอกวงศ์ด้วย
อ๋อ คุณสมชายท่านเป็นใครนะคะ
ท่านเป็นอุปนายกสมาคม สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยฝ่ายกฎหมายและสิทธิมนุษยชนครับ ท่านมาให้ข้อมูลสนับสนุนข้อสงสัยนี้ด้วย
แล้วคุณสมชายให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้อย่างไรบ้างคะ
โหคุณสมชายได้ข้อมูลที่ค่อนข้างเรียกว่าน่าตกใจทีเดียวครับ ท่านระบุว่ามีสมาคมแห่งหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับวงการกีฬา ได้รับโควต้าสลากมากถึง สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เล่มต่องวด
สองพันหกร้อย กว่าเล่ม
ครับ คิดเป็น สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ใบ ซึ่งเยอะมาก แต่ประเด็นสำคัญคือมีข้อร้องเรียนเข้ามาที่สภาคนพิการว่า สมาคมแห่งนี้ไม่ได้นำโควต้าที่ว่าเนี่ยมาจัดสรรให้กับสมาชิกที่เป็นนักกีฬาผู้พิการตามวัตถุประสงค์จริง ๆ
อ้าว แล้วยังไงต่อคะ
คือสมาชิกที่เป็นนักกีฬาเขาก็พยายามร้องเรียนแล้ว แต่เรื่องมันก็ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยครับ
สองแสนหกหมื่น กว่าใบ ถ้าไม่ได้จัดสรรให้สมาชิกตามที่ควรจะเป็น แล้วสลากจำนวนมหาศาลขนาดนั้น มันหายไปไหน นี่เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะเนี่ย
นั่นสิครับคือคำถามสำคัญเลย คุณสมชายยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า มีข้อสงสัยเรื่องการใช้ชื่อผี
ชื่อผี
ครับ หรือพูดง่ายๆ คือการเอาชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้พิการที่มีสิทธิ์จริงๆเนี่ยมาสวมรอยผู้รับโควต้าแทน
โอ้โห ทำกันขนาดนั้นเลย
ซึ่งถ้าข้อกล่าวหานี้เป็นจริงนะครับ แล้วสมาคมนี้เอาโควต้า สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ใบ ไปขายต่อให้นายทุน สมมุติคิดง่ายๆ ที่ราคา แปดสิบ บาท กำไรส่วนต่างที่สมาคมจะได้ทันทีเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด บาทกว่าๆต่อใบ
ค่ะ
คิดเป็นเงินก็เกือบ สาม ล้านบาทต่องวด หรือทุกๆ สิบห้า วันนะครับ
แค่ สิบห้า วันกำไรเกือบ สาม ล้าน โอ้ยอย่างนี้เดือนหนึ่งก็เกือบ หก ล้านบาท ปีหนึ่งก็ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท เฉพาะจากส่วนต่างที่ควรจะไปถึงมือผู้พิการจริงๆเหรอคะเนี่ย ตัวเลขน่าตกใจมาก
ใช่ครับ และนี่เราคิดแค่ราคาขายต่อ แปดสิบ บาทนะ ในคลิปมีการพูดถึงตัวเลขกำไรที่อาจจะสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน
ยี่สิบ ล้านต่อเดือน
ซึ่งอาจจะมาจากการตกลงซื้อขายกันในราคาที่สูงกว่า แปดสิบ บาท เช่น แปดสิบห้า หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก เพื่อให้กลุ่มทุนได้สลากไปทำกำไรต่อในตลาดได้อีก มันแสดงให้เห็นถึงมูลค่าผลประโยชน์ที่มันมหาศาลมาก ที่อาจจะซ่อนอยู่ในระบบนี้ครับ
พอเห็นภาพรวมของตัวเลข แล้วก็กลไกที่ถูกตั้งข้อสงสัยแล้วเนี่ย กลับมาที่ผลกระทบต่อคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างผู้พิการบ้างค่ะ มีกรณีตัวอย่างที่สะท้อนปัญหานี้ให้เห็นชัดๆไหมคะ
มีครับ ในคลิปเขานำเสนอเรื่องราวของคุณปู ซึ่งเป็นภรรยาของผู้พิการท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ คุณปู
ท่านเล่าประสบการณ์ตรงเลยว่า สามีของท่านเนี่ยตามสิทธิ์แล้วควรจะได้รับโควต้าสลากจำนวน ห้า เล่ม จากสมาคมแห่งหนึ่ง
ห้าเล่มตามสิทธิ์
ครับ แต่พอติดต่อไปกลับได้รับคำตอบว่า โควต้าเต็มแล้ว โดยอ้างว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์ครบ เก้าสิบ สิทธิ์ที่สมาคมดูแลอยู่แล้ว
อ้าว แบบนี้สามีของคุณปูก็อดได้สิทธิ์ที่ควรจะได้จากสมาคมนั้นไปเลยสิคะ
ใช่ครับ สุดท้ายสามีของคุณปูต้องไปหาช่องทางอื่น แล้วก็ไปได้รับโควต้ามา สี่ เล่ม จากมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยแทน
อ๋อ ไปได้จากที่อื่นแทน
ครับ เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยว่า แล้วไอ้โควต้าห้าเล่มตามสิทธิ์เดิมที่ควรจะได้จากสมาคมแรกเนี่ย มันหายไปไหน ใครคือคนที่ได้สิทธินั้นไปแทนสามีของคุณปู
อืม จริงด้วยค่ะ
มันสะท้อนภาพปัญหาเลยว่า อาจจะมีผู้พิการตัวจริงอีกไม่น้อยเลย ที่ถูกปฏิเสธสิทธิ์ ทั้งๆที่โควต้ามันมีอยู่ แต่กลับถูกนำไปใช้อย่างอื่น หรือถูกใครเอาไปแทนหรือเปล่า
เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างจริง ๆ นะคะ นอกจากประเด็นเรื่องกลไกโควต้าแล้ว ในคลิปยังมีการพูดถึงเรื่องเส้นทางการเงินที่ดูเอ่อผิดปกติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการเปิดเผยภาพถ่ายหน้าจอ ซึ่งอ้างว่าเป็นข้อมูลจากบัญชีธนาคารบัญชีหนึ่งนะครับ แต่เขาเน้นย้ำชัดเจนนะว่าไม่ใช่บัญชีของคุณกันจอมพลังหรือของคุณธนณัฐพรหมเผ่า
อ๋อ ไม่ใช่ของสองท่านนี้
ครับ แต่เป็นบัญชีปริศนาที่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นของใคร
แล้วความเคลื่อนไหวในบัญชีนั้นมันน่าสนใจหรือว่าน่าสงสัยยังไงบ้างคะ
พบว่ามีเงินจำนวนมากเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่องเลยครับ ในระยะเวลาสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายการเงินเข้า สอง ล้านบาท เจ็ด ล้านบาท สาม ล้านบาท
โห เข้ามาทีเป็นล้านล้าน
ครับ รวมๆแล้วยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีเฉพาะเดือนนั้นเดือนเดียว สูงถึงกว่า ยี่สิบสองจุดแปด ล้านบาท
ยี่สิบสอง ล้านกว่า
แล้วเดือนก่อนหน้าอย่างกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็พบการเคลื่อนไหวของเงินก้อนใหญ่ในลักษณะคล้ายๆกันอีก
ยอดเงินหมุนเวียนเดือนละเป็น ยี่สิบ ล้านเลย แล้วมีการตั้งข้อสังเกตไหมคะว่า เงินก้อนนี้อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องสลากที่เรากำลังคุยกันอยู่ยังไงบ้าง
มีครับ มีการตั้งข้อสังเกตหรือเป็นข้อสงสัยนะครับว่าเงินจำนวนมากที่มันโอนเข้ามาเร็วๆแบบนี้อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากการขายสลากที่รวบรวมมาได้จากโควต้าที่ไม่โปร่งใส และเอาไปขายต่อให้นายทุนหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้
นอกจากนั้นยังมีการสังเกตเห็นตัวเลข แปดร้อย ปรากฏในรายการธุรกรรมบางส่วนด้วย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับรหัสประจำตัวของผู้พิการที่ใช้ในการรับโควต้าหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัด
อ๋อ อาจจะเชื่อมโยงกันได้
ครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่ข้อสังเกตข้อสงสัยที่ต้องรอการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ
เข้าใจค่ะว่าเป็นเพียงข้อสังเกตที่รอการตรวจสอบนะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องใหญ่ ๆ อย่างโควต้าสลากเส้นทางการเงินแล้ว ดูเหมือนจะมีอีกประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันไประหว่าง คุณณวัฒน์กับคุณกันจอมพลัง เรื่องเงินบริจาคอันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ เป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงในคลิปเหมือนกัน เรื่องมันเริ่มจากที่คุณณวัฒน์เคยบริจาคเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับมูลนิธิกันจอมพลัง
ค่ะ แสนหนึ่ง
แต่ต่อมาคุณณวัฒน์เกิดความไม่ไว้วางใจในบางประเด็น โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างของมูลนิธิ และก็การมีชื่อของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ทำให้คุณณวัฒน์แสดงความประสงค์ว่าอยากจะขอเงินบริจาคคืน
อ๋อ ขอคืนเพราะไม่ไว้วางใจ แล้วการคืนเงินก็ดูเหมือนจะมีปัญหาตามมาอีก
ใช่ครับ คือคุณกันได้คืนเงินงวดแรกมา ห้าหมื่น บาท แต่เป็นการโอนมาจากบัญชีส่วนตัวของคุณกันเอง
อ้าว ไม่ใช่บัญชีมูลนิธิ
ครับ ทางคุณณวัฒน์ก็เลยยืนยันว่าต้องการให้คืนเงินจากบัญชีของมูลนิธิเท่านั้น เพื่อให้มันถูกต้องตามกระบวนการ แล้วก็ปฏิเสธที่จะรับเงินส่วนตัวอีก ห้าหมื่น บาทที่เหลือ
ค่ะ
พร้อมกับประกาศว่าจะเอาเงิน ห้าหมื่น บาทแรกที่ได้รับไป คืนที่หน้าสำนักงานของคุณกัน
โห ดูเหมือนจะเป็นความขัดแย้งส่วนบุคคลที่มันไปเกี่ยวพันกับเรื่องความโปร่งใสขององค์กรด้วยนะคะ ทางคุณณวัฒน์มองว่าเรื่องนี้เป็นการพยายามเบี่ยงเบนประเด็น หรือทำให้ตัวเองดูไม่ดีอะไรแบบนี้ไหมคะ
คุณณวัฒน์ก็แสดงความรู้สึกออกมาทำนองนั้นครับ ว่าเหมือนตนเองกำลังถูกทำให้ดูเป็นฝ่ายผิด แล้วก็ยืนยันว่าเจตนาจริง ๆ คือแค่ต้องการให้การคืนเงินเนี่ยทำผ่านบัญชีมูลนิธิให้มันถูกต้อง ไม่ต้องการรับเงินจากบัญชีส่วนตัว เพื่อความชัดเจนโปร่งใสเท่านั้นเอง
รับทราบค่ะ พอเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมด ทั้งเรื่องข้อสงสัยในระบบโควต้า เส้นทางการเงินที่น่ากังขา แล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัวที่มันเกี่ยวพันกันอยู่เนี่ย มันนำไปสู่ข้อเรียกร้องอะไรจากสังคม หรือจากผู้ที่เกี่ยวข้องในตอนนี้บ้างคะ
ข้อเรียกร้องหลักๆ ที่สะท้อนออกมาเลยก็คือการเรียกร้องความชัดเจนครับ โดยเฉพาะจากคุณกันจอมพลัง ในฐานะที่ท่านเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับสลากมาก่อน
ค่ะ
และก็เป็นบุคคลสาธารณะที่ได้รับความเชื่อมั่นจากคนจำนวนมาก ก็อยากให้ช่วยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่มาของโควต้าสลากที่เคยเกี่ยวข้องในอดีต เพื่อคลายข้อสงสัยต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในสังคมตอนนี้
ก็เป็นการเรียกร้องบนหลักการที่ว่าบุคคลสาธารณะก็ควรจะต้องมีความโปร่งใส แล้วก็พร้อมรับการตรวจสอบเพื่อรักษาความศรัทธาจากประชาชนเอาไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือหัวใจสำคัญเลย นอกจากนี้ในคลิปยังมีการพูดถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับ
อ๋อ ดี เอส ไอ
ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ทำคดีอาชญากรรมซับซ้อน ว่าจริง ๆ แล้วเป็นหน่วยงานที่กลุ่มผู้พิการเขาเคยไปยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาการจัดสรรโควต้าสลากนี้ไว้แล้วก่อนหน้านี้
อ้าว เคยยื่นเรื่องไปแล้ว
ครับ และก็ยังคงรอการดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปอยู่
และแน่นอนที่สุดนะคะ เราก็ต้องยึดหลักการพื้นฐานสำคัญว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือถูกพาดพิงถึงในทุกกรณีเนี่ย ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีกระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกฎหมายนะคะ
ใช่ครับ หลักการนี้สำคัญเสมอครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้ไล่เรียงข้อมูลจากแหล่งที่เรามีกันอย่างละเอียดพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งข้อกล่าวหาเรื่องการจัดสรรโควต้าสลากที่อาจจะเอ่อบิดเบี้ยวไปจากเจตนารมณ์เดิม ระบบที่ดูเหมือนจะมีช่องโหว่ให้เกิดการรวบรวมโควต้าโดยกลุ่มทุน
ครับ
มูลค่าผลประโยชน์มหาศาลที่อาจจะเกี่ยวข้อง แล้วก็ผลกระทบที่น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ ต่อผู้พิการ
คือเรื่องนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องซื้อขายสลากนะครับ มันชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่อาจจะดำรงอยู่
อืม ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ ความท้าทายในการสร้างความโปร่งใสที่แท้จริง แล้วก็บทบาทความรับผิดชอบของบุคคล หรือองค์กรที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากสังคมไป
ใช่เลยค่ะ
ประเด็นสำคัญที่มันซ่อนอยู่ใต้ตัวเลขกำไรมหาศาลพวกนี้คือความเปราะบางของระบบจัดสรรทรัพยากร ที่ถึงแม้จะมีเจตนาดี แต่กลับเปิดช่องให้เกิดคำถามถึงการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน บนความเดือดร้อนของผู้ด้อยโอกาสได้เหมือนกัน
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญส่งท้ายว่า จากข้อมูลที่เราได้พิจารณากันมาทั้งหมด เกี่ยวกับกลไกที่ซับซ้อนแล้วก็ข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ช่องโหว่ต่างๆ ในระบบโควต้าสลากเนี่ย
ครับคำถามชวนคิดที่เราอาจจะต้องมาขบคิดกันต่อก็คือว่า ระบบการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยควรจะต้องได้รับการทบทวน หรืออาจจะต้องปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่เลยหรือไม่
อืม เป็นคำถามใหญ่เลยนะคะ
ครับ แล้วเราจะสามารถออกแบบกลไกใหม่ หรือปรับปรุงกลไกเดิมยังไง เพื่อให้มั่นใจได้จริง ๆ ว่าประโยชน์จากโควต้าเหล่านี้ จะส่งตรงไปถึงมือกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง คือผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ
ค่ะ
และจะสร้างระบบความโปร่งใส ที่สามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน อย่างเป็นรูปธรรมได้ยังไง นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ